อุ๊ย ไม่นะ ไม่ นี่มันมันพิพชาติ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ผม BROCCOLI GAMER วันนี้เราอยู่ในเกม The Slaughter House หรือโรงฆ่าสัตว์ เป็นเรื่องราวของตำรวจคนหนึ่งฮะ ที่ค้นพบกับเทปปริศนาของบุคคลที่หายตัวไป เขานั้นได้พบกับความลับที่อยู่ในโรงฆ่าสัตว์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามชมพร้อมกันเลยครับ Let's go ไป The Slaughter House โรงฆ่าสัตว์ สุดหลอนแล้วกัน <laughs> ตั้งชื่อสดๆตรงนี้เลยนะฮะ อ่าเป็นเสียงรถขับผ่านน่าจะเป็นรถของคุณตำรวจนะฮะ ที่เข้ามาตรวจสอบโรงฆ่าสัตว์ที่นี่ จอยังดำอยู่ ฮัลโหล ถึงยังคุณตำรวจขับนานจัง หลับปะเนี่ย ขับรถหลับในเวลางานไม่ดีนะ คุณตำรวจ อ่าเสียงมาแล้วฮะ โอ้โอ้โหโหลดฉากไม่ทัน <laughs> โอ้มีเดี๋ยวเกมนี้มี stamina ด้วย หมายความว่า เราต้องวิ่งหนีอะไรแน่นอน และนี่คืออะไรอะอะไรอะพิซซ่าเหรอชีสเบอร์เกอร์หรืออะไร อ๋อ missing นะฮะ เอ่อ เอ็ดแฮมแบ็กวูดนะฮะ อายุ ยี่สิบแปด ปี เอ่อ น้ำหนัก ห้าจุดเก้า กิโลหรือปอนด์ไม่รู้ <laughs> สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรนะฮะ ผมสีน้ำตาล ตาสีเขียว เห็นครั้งล่าสุดเมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด นะฮะ July นะฮะ แถวแถวเอ่อกรีนเวลนะฮะ มิชิแกน ถ้าใครเจอแล้วก็โทรมาที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง โอเค เราน่าจะต้องมาหาบุคคลคนนี้นะที่เขาหายไปนะฮะ โอเค เราได้เบาะแสมาน่าจะเป็นที่นี่นะฮะ อืม เราไปดูรถเราดีกว่านะว่ามีอะไรเก็บบ้าง โอ้เกมภาพนี้คือแตกมากๆนะฮะ ไม่รู้ว่าสามารถปรับเอ่อภาพได้ไหมนะฮะ ลองดูดีกว่า อี เอ็กซ์ ซี โอเค <laughs> ปรับภาพไม่ได้นะฮะ ก็คือเราต้องเล่นแบบ แปด บิตอย่างนี้ไปยาวๆนะฮะ ก็ ก็ดีนะ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเกมแนวนี้ดี อุ๊ย เสียงอะไรอะ เราเหยียบกิ่งไม้เหรอ <laughs> ตกใจหมด แม่มเลย โอเค น่าจะต้องเข้าไปในนี้นะฮะ โรงฆ่าสัตว์ เฮล ช่วยด้วย แต่ก่อนที่จะเข้าไปขออนุญาต เอ่อ ดูรอบๆก่อนแล้วกันนะฮะ ว่ามีเบาะแสอะไรหรือเปล่า ตรงนี้ไม่มีนะ เป็นโกดังที่มีแค่ประตูทางเข้า หน้าต่างหรือช่องระบายอากาศก็ไม่มี ปกติแล้วถ้าเป็นโรงฆ่าสัตว์ทั่วไปเนี่ย ต้องมีช่องระบายอากาศหรือท่อระบายอากาศนะฮะ ไม่งั้นข้างในกลิ่นมันจะเหม็นมากๆ ตรงนี้มีก้อนหิน ราวกับว่าให้คนมานั่งพักได้อย่างนั้นแหละ โอเค ไม่น่ามีอะไรนะรอบๆ อืม ก็เป็นโรงฆ่าสัตว์แบบปิดนะ แต่จริงควรมีท่อระบายอากาศนะ แล้วก็มีรถตำรวจเต็มไปหมดเลยนะตรงนี้ คือปิดสี่แยกเลยใช่ไหม น่าจะปิดทุกแยกนะ นี่คือรถตำรวจที่เราสามารถมาสำรวจได้ เปิดเข้าไปได้ปะกด E ไม่ได้นะฮะ โอเค ไป ลุยเข้าไปในโรงฆ่าสัตว์กันดีกว่านะว่ามีเรื่องราวอะไรรอเราอยู่นะฮะ stamina หมด ชาร์จไม่ทันนะ เอา stamina ให้กลับมาเต็มก่อนเผื่อวิ่งหนีอะไร เกมแนวนี้ฮะ ถ้ามีระบบ stamina คือ มันต้องหนีอะไรแน่นอน โอเค เข้าไปข้างใน เดี๋ยว เข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> อ๋อ ออกได้นะฮะ ตกใจหมดนึกว่าออกมาไม่ได้ โอเค เข้ามาข้างใน มีกับ อะไรเนี่ย เนื้อเหรอ เนื้อหรือเศษไม้ก็ไม่รู้ มันภาพมันแตกมองไม่ชัดอะ น่าจะเป็นเนื้อเพราะว่ามันเป็นโรงฆ่าสัตว์น่าจะเป็นพวก เอ่อเศษเนื้อสัตว์นะฮะเนี่ย มีขวานปักอยู่นะฮะ น่าจะเป็นเศษเนื้อสัตว์ อืม เต็มไปหมดเลยนะฮะ เครื่องในหัวหมูอะไรประมาณนี้มั้งฮะ เพราะดูไม่ชัดไม่รู้ว่าคือส่วนไหนของร่าง ร่างกาย สัตว์นะฮะ หรือร่างกายกายของคนก็ไม่รู้นะ โอเค นี่ฮะ มีแต่เศษซากสัตว์เต็มไปหมด เอ่อ เข้ามาข้างในตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่แขวนหมูอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะ แขวนสัตว์ อุ๊ย ตกใจหมดนี่คืออะไรอะ ฮะ ศพคนถูกห่อ แต่ว่าส่วนหัวไม่มี ใช่ไหม น่าจะเป็นส่วนของคนนะ ไม่น่าใช่พวกสัตว์นะ น่าจะเป็นคนนะ เนี่ย เหมือนหัวโดนตัด ชิบหายแล้ว ไม่นะ แล้วหัวมันอยู่ตรงไหนวะ หัวมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะ เอ๋ มีแค่ศพที่ถูกพันถุงดำไว้ ตรงนี้เข้าไปได้เป็นห้องน้ำนะฮะ โอ้ เดี๋ยว <laughs> ตำรวจ อย่าบอกนะว่ามึงเป็นวิญญาณนะ ไม่นะเพื่อน มึงไม่เห็นเงาตัวเอง มึงเป็นแวมไพร์หรือว่าเป็นผีวะเนี่ย คุณตำรวจ ห้องน้ำเปิดไม่ได้นะฮะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวมันปิดให้เราเหรอ มันน่าจะปิดให้เราใช่ไหม <laughs> ตกใจหมด น่าจะปิดเองนะฮะ อัตโนมัติ โอเค เดี๋ยวเข้ามา ประตูตรงนี้เปิดได้ อุ๊ย หมูข้างใน น่าจะเป็นเนื้อหมูนะฮะ เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีเหมือนศพคนอีกแล้วอะ แต่มันไม่มีหัว เหมือนหัวมันโดนตัดไปนะฮะ ศพคนเต็มเลยอะ มีมากกว่าสองศพนะเนี่ยตรงเนี้ย แล้วไงต่ออะ คือ มันไปต่อไม่ได้แล้วอะ เอ๊ะ เดี๋ยว ตอนแรกมันไม่มีไฟฉายนี่หว่า เอ๊ะ ไฟฉายมาจากไหนวะเนี่ย หรือผมไม่ได้สังเกตวะ แต่จำได้ว่ามันไม่มีไฟฉายวางไว้ตรงนี้นะ มันส่องไปที่ เอ่อ อะไรอะ มันส่องไปที่กล่องตรงนี้เหรอ เปิดได้เหรอ เปิดได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เป็นทางลับ เฮ้ ก็ว่าอยู่โรงฆ่าสัตว์มันตั้งใหญ่นะ มันไม่น่ามีห้องเล็กแค่นี้ มันมีทางลับเหมือนเป็นอุโมงค์ใต้ดิน ชิบหายแล้วกูต้องเจอฆาตกรปะวะเนี่ย ไม่นะ ยังไม่อยากหนีฆาตกรตอนนี้ มันจะระทึกเกินไปไหม เข้ามาแล้วนะฮะ ห้องแห่งความลับในโรงฆ่าสัตว์ แล้วก็ทะลุมาตรงนี้เลย เอ๋ มีเครื่องปั่นไฟแล้วก็ เอ่อ ซาก เศษซากเลือดเต็มไปหมด อันนี้คืออะไรอะ กุญแจเหรอ เก็บมาแล้ว เปิดได้ใช่ไหม โอเค เปิดได้ ทำไมห้องมันเป็นเหมือนแบบ ห้องไว้ขังคนปะ ตรงนี้เปิดไม่ได้นะฮะ เอ๊ะ เสียงอะไร อ๋อ เปิดไม่ได้ มันเสียงประตู มันเหมือนกับเป็นห้องที่ไว้ขังผู้คนนะฮะ ปกติมันจะเป็นโรงฆ่าสัตว์ที่ไว้ฆ่าพวกหมู พวก พวก พวกไก่นะฮะ หรือพวกวัว แต่นี่มันคือโรงแบบ เอาไว้เก็บคนนะฮะ เลี้ยงคนแล้วก็เอามาเชือดเหรอ เอ๊ะ ทำไมต้องเชือดคน และนี่คือ อะไรอะ ศพเหรอ น่าจะศพคนตายคาที่นะ โอ้โห ดูดิ เน่าคารูเลยนะ จะแบบ ใครก็ได้ช่วยเอาไปที ช่วยเอาไปหน่อย พาเอาไปหน่อย แล้วก็ตายคาที่อยู่ตรงนี้เลย โอ้พระเจ้า คือมีหลายห้องมากนะฮะ เหมือนกับคุกไว้ขังคน แต่น่าจะขังคนเอาไว้เพื่อที่จะ เอ่อ เอามากินหรือเปล่า หรือเอามาบูชา เอ่อ สิ่งเหนือธรรมชาติก็ไม่รู้นะ แต่มันเหมือนแบบโรงฆ่าสัตว์ แต่ว่ามันไม่ได้ฆ่าคน เอ้ย ไม่ได้ฆ่าสัตว์ แต่มาขังคนนะฮะ แล้วก็ฆ่าคนเพื่อทำอะไรบางอย่าง โอเคไป เดินต่อ ตรงนู้นเหมือนมี เหมือนมีทางที่ ไม่สามารถไปได้นะ มัน มันบล็อกไว้นะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าไปที่ไหนนะฮะ แต่มันเป็นห้องโถงทางยาวที่ โคตรจะไม่น่าไว้วางใจนะฮะ เรามาห้องนี้ดีกว่า มีเสียงเพลงอยู่ ตรงนี้มีวิทยุที่เปิดไว้ ปิดได้ปะ ไม่ได้ มีเทปวางอยู่ แล้วก็ทีวี เหมือนบอกเป็นในๆว่าให้เรา เอ่อ เอามาเปิดดูนะฮะ โห เทปมันมีมากกว่าหนึ่งด้วยเนี่ย ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นศพคนแต่ละคนปะที่ขังอยู่ในห้องขังนะฮะ ดูดิ น่าจะมากกว่าหลายสิบศพเนี่ย โห ฆ่าไปหลายคน โอเค อันนี้มันเทป อันนี้เด่นเป็นสง่า น่าจะเปิดเทปนี้นะฮะ โอเค ลองเปิดดู เสียบเข้าไป อ้าว เรียบร้อย โอ้ อันนี้คือเทปเหรอ นี่คือเทปของคนที่เราตามหาตัวใช่ปะเนี่ย รถคันเขียวอะตอนแรก น่าจะใช่นะฮะ เราน่าจะเป็นคนที่หายตัวไปตอนแรก อันนี้คือเทป เล่าเหตุการณ์ของคนที่หายตัวไปนะฮะ เอ๋มันบันทึกกันอย่างนี้เลยเหรอ แล้วภาพมันโคตรแตก โอ้โห โคตรแบบแสบตานะฮะ โอเค เข้ามาในโรงฆ่าสัตว์ ตอนแรกโรงฆ่าสัตว์มันก็ยังมีเศษเนื้ออยู่นะ แต่มันก็ไม่เยอะนะ มีนิดหน่อยๆ อ่า เดินเข้ามา ก็ยังไม่มีเก้าอี้ตรงนี้นะ ผมว่าน่าจะเป็นเก้าอี้ของศพคนที่เรากำลังเล่นอยู่แน่เลย ห้องน้ำ เข้าไม่ได้นะฮะ มัน เอ๋ มันติด เข้าไม่ได้นะฮะ ติดอะไรก็ไม่รู้ เป็นวิญญาณเหรอ เข้าไม่ได้ โอเค ช่างมันนะฮะ แต่ว่าทางนี้สามารถไปได้ ทางนี้ไม่มีศพคนเลยนะ ไม่มีเนื้อ แสดงว่าไอ้คนนี้น่าเป็นศพคนแรกที่มาตายแน่เลยวะ แล้วมึงมาที่นี่ทำไมวะเนี่ย มีคนแบบส่งจดหมายเชิญไปหรอหรือยังไง ไม่ทราบได้นะฮะ โอเค เดินต่อไปเรื่อยๆ เกมมีระบบ stamina มันต้องวิ่งหนีอะไรแน่ๆ แต่ยังไม่เจอนะฮะ สิ่งที่ อะไรเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบแวบแวบคิดไปเองเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ผมคิดไปเองเหรอเมื่อกี้ไม่เห็นอะไรแวบๆนะฮะ โอเค คือภาพมันแตกๆมากเลยนะฮะถ้าปวดตาก็ขออภัยด้วยแต่ว่ามันเป็น มันเป็นที่ตัวเกมนะไม่ได้เป็นที่ผมนะ อืม ดูดิห้องขังก็ยังไม่มีเอ่อที่นอนเตียงคนอะไรนะ ผมว่าคนนี้น่าจะเป็นศพคนแรกอะ ที่มาโดนนะฮะ โดนอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าทางข้างหน้านี่คือมันไม่ได้ถูกปิดนะฮะแต่ไฟกระพริบ โคตรจะไม่น่าไว้วางใจ ตรงนี้ มีวิทยุที่เปิดไม่ติดแล้วก็เทป มันก็เริ่มมีเทปแล้วนะแต่ว่ามีแค่ไม่กี่เทปนะไม่ถึงสิบ เราน่าจะเป็นเหยื่อ คนที่แบบว่าแรกๆนะฮะ โอเคเดินเข้าไปทางนี้ที่ไม่ค่อยน่าไว้วางใจ ไม่รู้ว่าเป็นอุโมงค์พาเราไปไหนนะฮะ ไปเดินต่อไป ในความพิศวงของโรงฆ่าสัตว์แห่งนี้ ซึ่ง เออ เอ๋เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนคนเอ๊ะไฟดับเอ้า แล้วก็ตัดมานี่เลยเอ๋ อะไรวะผมเหมือนผมเห็นวงเวทนะ น่าจะเป็นวงเวทของลัทธิอะไรบางอย่างนะกำลังบูชายันซึ่งผมคิดว่า น่าจะเป็น ลัทธิบูชาซาตานโดยใช้คนนะฮะศพคน แล้วตอนนี้ผมได้กุญแจมาไม่รู้กุญแจเปิดอะไรนะตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ เอ๋กุญแจไปเปิดอะไรอะ ไม่รู้นะแต่ผมมั่นใจว่าเป็นลัทธิบูชาซาตานนะฮะ ส่วน ศพคนหรือเตียงนอนที่อยู่แถวนี้น่าจะเป็น ศพของคนที่ <laughs> โดนบูชายันไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ผมไม่รู้ว่าต้องเปิดห้องไหนอะ ห้องนี้ปะมีศพคน ไม่ใช่ ห้องไหนวะ ห้องนี้เหรอ ไม่รู้ห้องไหนนะ มันหลายห้องอะ ห้องไหนวะเนี่ย ห้องนี้ปะ เอ้ยห้องนี้ห้องนี้ คืออะไรอะ โคบาโอเคไว้งัดน่าจะงัดไม้ตรง ตรงตอนแรกที่เราเข้าไม่ได้นะฮะ อันนี้ผมมั่นใจแล้ว คือมันน่าจะเป็นลัทธิบูชาซาตานโดยใช้คนนะฮะมากักเก็บไว้ในโรงฆ่าสัตว์ที่ถูกทิ้งร้างนะฮะ และก็มีคนถูกล่อลวงมาเพื่อที่จะบูชาซาตานแน่นอนนะฮะ โอเคเราจะไปเผชิญหน้ากับซาตาน ดูสิว่า เราจะวิ่งหนีมันรอดไหม <laughs> เพราะระบบมีระบบ stamina มาเนี่ยต้องวิ่งหนีแน่นอนดูดิ มันขามันเหรอหรือว่าหัวมันหรืออะไร เอ๋ไม่ใช่แต่มันเป็น มันเป็นโซ่โอ้โหที่ข้างบนมันคือซาตานเหรอขามันเหรอไม่ใช่เสา แต่นี่คือคนแรกที่มาโดนใช่ไหมโดนบูชาซาตานโอ้พระเจ้าช่วย <laughs> นี่มันอะไรกันวะเนี่ยไม่อยากเดินเข้าไปเลยอะเดินเข้าไปผมจะโดนมันล่วงลงมาฆ่าไหมเนี่ย หรือว่านี่มันด็อกเตอร์ออสโตพุสในสไปเดอร์แมนกันแน่ โอเคเดินเข้าไปนะในวงเวทปริศนา ซึ่งมันมี วิดีโอเหรอ ม้วนเทปวิดีโอของ ตอนแรกที่เราเจอนี่หว่าอุ๊ย ไม่นะ ไม่ นี่มันมันที่ผู้ชายเชี่ย โอ้ยนึกว่าจะให้เราหนีไม่ให้กูหนีเลยเหรอ แล้วภาพตัดไปเลยกูตายยังเนี่ย ฮัลโหล เงียบไปเลย อ้าว อย่าบอกนะว่าเราโดนไปแขวนแทนไอ้คนนั้นอะโอ้ไม่นะ อ้าวจบเลยโอ้ เกมสั้นมากนะฮะแต่ก็ได้บรรยากาศอยู่แต่ว่าเกมทำระบบ stamina มามันน่าจะให้วิ่งหนีอะไรสักหน่อยว่าปีศาจหรือผีหรือภาพหลอนอะไรก็ได้นะมันจะทำให้เกมระทึกกว่านี้แต่นี่เกมมันแห้งมากเลยแต่ว่าก็บรรยากาศใช้ได้นะภาพมันแตกไปหน่อยน่าจะชัดกว่านี้นิดนึงนะฮะ โอเคฮะก็จบไปแล้วสำหรับเกม The Slaughter House นะโรงฆ่าสัตว์หลอนนะฮะที่เอาคนมาบูชายันซาตาน สำหรับ BROCCOLI GAMER ขอตัวลาไปก่อนนะฮะไปแล้วสวัสดีครับ